โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็จะมาตามล่าหากินโทคิ อีกเหมือนเดิมนะ วันนี้ก็อยู่ที่ ID 4 นะครับผมและตอนนี้เกมก็ได้เพิ่มโอกาสคู่เทพมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็เป็น กินโทคิกับคางูระนะครับผม คือ ID 4 ของผมเนี่ยคือมันอยากได้ ทั้งสองตัวเลยนะ คืออยากได้ทั้งสองตัวเลย ใน ID 4 นะ คือได้ตัว อยากได้ทั้งสองตัวเลย คือ damage ธาตุน้ำของผมตอนนี้ก็ใช้เป็น ริมูรุนะริมูรุ2อยู่ คือ damage มันก็ยังถือว่ายังไม่ค่อยสุดมากนะ สำหรับ ริมูรุ คือเกียร์ผมก็ไม่มีได้แหละ เดี๋ยวคิดมานี่แหละเจอผม อยากลองใช้โดนแน่นอนสัก ครั้ง มาแล้วครับผม คางูระโอ้โห โคตรสุด ขอบคุณครับขอบคุณครับ และทีมผมตอนนี้ก็คือไม่มีรี skill ด้วยนะ ทีมของ ID 4 ของผมเนี่ย สวย เดี๋ยวดูเช็คกบสักนิดนึงที่ว่า มีกี่ตัววะ กบผมน่าจะมีปั้นได้ ตัวหนึ่ง เดี๋ยวเรามาต่อเลยล่ากินโทคิต่อ ได้มาแล้วสำหรับคางูระ ผมยังไม่ได้ทำคลิปหาสาระได้สาหร่ายเลยนะ สำหรับรีวิวคางูระ ก็อาจจะปั่นคางูระมา รีวิวหาสาระได้สาหร่าย โอ้โห เทพยุทธ โคโลโบที่แล้วผมก็สุ่มนะ แต่ได้เกลือนะครับผม โคโลโบนี้ก็ถือว่า ได้อยู่ สำหรับคางูระ มีรี skill แล้วก็ damage ท่าน้ำด้วย ค่อนข้างเฟี้ยว เดี๋ยวจะมารีวิว โอเคไปเรา ยาวๆเลย เฮ้ยพเนจร กินโทคิมา กินโทคิมา เราต้องรอมันช็อตมันอ้าปากเราค่อยกด ปั๊บ ภาพเดิม ภาพจำยังชัดเจนนะ อ้าปากแล้วกดไปเฮ้ย ตัวบิน บินดุบินดุ บินดุนะตัวนี้ ไป ต่อเลย ปั๊บโอ้โหบินดุอีกตัวหนึ่ง โอ้โห ได้บินดุ2ตัวติดนะครับผม ค่อนข้างเอาเรื่องเลยนะบินดุ นะครับผม เอาเรื่องเอาเรื่อง โอ้โห รถเป็ดนะครับผม ปั๊บ โผล่จากน้ำแล้วอุตส่าห์แบบ จะเล่นทีเผลออะไรเงี้ย ไป อาปามา กดโอ้ ภาพนี้ ตัวละครนี้นะครับผมหน้าตาคุ้นๆนะ อุ้ยไทเกอร์นักชิม เหลืออีก10ใบนะเดี๋ยว รีสักนิดนึง ไป ถ้าไม่ได้ก็น่าจะได้ปั้นทางด้านของคางูระนะมาแทนนะ เพราะว่าตอนนี้ก็มีตัวยืนอยู่นะเป็นทางด้านของเอเลนนะสำหรับ ID นี้อ่ะ รอบสุดท้ายและท้ายที่สุด ไป ปั๊บ โอเคครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสำหรับ ID 4ก็ถือว่าได้คู่เทพมาอยู่เป็นทางด้านของคางูระนะ ได้มาเป็นตัวที่2เลยตัวที่10นะ เอาเรื่องเอาเรื่อง กบมีปั้นแค่ตัวเดียวด้วยแหละไม่เป็นไร26ตัวไฮเปอร์โอ้ บิดดุน่าสนใจนะครับผม หรือว่าจะรอบอสมืดอะไรเงี้ยบาลอกอะไรเงี้ย เปิดล่าแสงมืดอะไรเงี้ย เดี๋ยวรอดู เกียร์ที่ติดมีไหมเนี่ย เกียร์ก็ไม่มีด้วย อ่ะคางูระใส่เป็นทางด้านขวานได้เลย ขวานรองเท้ากระเป๋าอย่างเงี้ย โอเคโอเคสำหรับคางูระนะ ก็ได้เป็นทางด้านของคางูระมานะสำหรับ ID 4นะก็ ถือว่าเฟี้ยวเฟี้ยว ตึงตังจัดเอาเรื่อง แล้วก็ได้บิดดุด้วย2ตัวนะ บิดดุบิดดุได้บิดดุมา2ตัวนี่ เอ็ดเวิร์ดมนุษย์ต่างดาวกับ อะไรเนี่ย เซลลี่บิน เซลลี่บินดุ บินดุบินดุนะ ตัวนี้ นี่นะโอ้ เฟี้ยวจัด โอเค โอเคครับผม คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ